สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้อยู่ในเกม Genshin Impact กันนะฮะ ก็สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิวนะฮะตัวละคร Gorou นั่นเองเนาะก็หลังจากที่เพื่อนได้รู้นะฮะว่าตัวละคร Gorou เนี่ยก็จะเข้ามาให้เราเปิดใน patch สองจุดสาม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มานะ มันจะมาในตู้ตัวละครหลังนั่นเองนะฮะตัวละคร Gorou เนี่ยก็จะมาในตู้หลังต่อจาก Albedo แล้วก็ยูราก็จะอยู่ในตู้เดียวกับตัวละครฮิโตะนั่นเองนะฮะก็สำหรับตัวละคร Gorou เนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุหินเป็นตัวธนูที่ใช้ buff ในในทีมหินนั่นเองนะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปส่อง skill กันก่อนนะว่า
自分の両足で土地を測り、
Gorou เนี่ยกลุ่มดาวทำอะไรได้บ้าง
未知を知識に変えていく。
หรือว่าสกง skill ทำอะไรได้บ้างเนาะโดยการเข้าไปส่องเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเองก็ได้นะฮะอย่างที่เพื่อนรู้เนาะว่าเวลาอัพ
この感じ、懐かしいな。
patch สองจุดสาม มาแล้วเนี่ยมันก็จะมี quest Hangout ให้เราเข้าไปเล่นเนาะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปเล่น Gorou ได้ใน quest Hangout ซึ่งผมก็เดี๋ยวจะพาไปเหมือนกันว่าไปเส้นทางไหนถึงจะได้เล่น Gorou นะแล้วก็เราจะไปดูกันว่า Gorou เนี่ยมี skill อะไรบ้างแล้วก็ skill เขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างจะ buff ทีมหินได้โหดขนาดไหนฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยกว่าว่าไปทางไหนถึงจะได้เล่นตัวละคร Gorou ฮะก็ไปครับผมโอเคมาตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้ากิจกรรม Hangout กันที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เพื่อนๆกดไปที่ Hangout ของตัวละคร Gorou ฮะแล้วก็เลือกฉากขึ้นมาแบบนี้ฮะฉากที่เราจะเล่น Gorou เนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะให้เราเข้าไปที่ตรงนี้ก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าเข้าไปที่ตรงนี้เนี่ยมันจะเลยฉากที่เราเล่นไปแล้วนั่นเองเนาะให้เพื่อนเนี่ยกดไปที่ตรงนี้กดไปที่เริ่มเกมนะฮะแล้วก็ว้าไปที่ริโต้เนาะเราต้องไปคุยกับ Gorou ที่ฮิโต้กันก่อนนะฮะ
いるが、ではチラリとしよう。
พอเพื่อนมาถึงที่ริโต้แล้วนะฮะก็ทำการคุยกับ Gorou ไปเนาะซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถตอบข้อบนไปตลอดเลยก็ได้นะฮะ
実は最近毛布をじゅうまいくれないだろう言葉は分かった。からを手間違いなんだ。
ตอบข้อบนไปยาวๆเลย
いや、
Gorou ก็จะพูดไปเรื่อยแล้วก็จะพาเราไปหาพวกฟาทุยเนาะ
このままじゃダメだな。俺が凶器なら
แล้วเราก็จะได้เล่น Gorou ตอนนั้นแหละฮะ
高っ。
จากที่เราคุยกันตรงที่ริโต้เสร็จแล้วเราก็ให้เดินมาที่จุดตรงนี้เลยเนาะจุดตรงนี้เลยฮะจะเป็นจุดที่ให้เราได้เล่นกับ Gorou
ファトゥイには会ったことあるが、
เพื่อสู้กับตัวละครฟาทุยนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองทีมหินเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ทีมหินรอไว้ได้ก่อนเลยนะฮะ
俺も毎日欠かさず訓練に励んでいる。そうだろ。皆から寄せられ、そうすれば話がそれたな。
แล้วก็เดี๋ยวลองไป buff ไปดูกันว่า
何？
Gorou เนี่ยจะ buff ได้แรงเท่าไหร่นะอ่ะเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้เล่น Gorou เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
違う、俺の勘違いで。
อ่ะเรียบร้อยฮะมาเลยฮะ Gorou ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรากดตัว C ก่อนเลยฮะเราจะมาส่องพรีวิวตัวละคร Gorou กันนะว่าจะมีอะไรบ้าง skill เขาทำอะไรกันได้บ้างนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า skill ของตัวละคร Gorou เนี่ยสามารถจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็กลุ่มดาวเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเราดูกันที่ stat ตัวละครนี้เขาแจกฟรีมาก่อนเนาะก็ตัวละครแจกฟรีเนี่ยก็จะ stat ประมาณนี้เลยนะฮะมีฟื้นฟูมี crit damage ประมาณนี้นั่นเองแล้วก็จะถือธนูเป็นธนูเฟลนัส artifact เนี่ยเขาจะใส่เป็น สี่ โนเบนั่นเองนะฮะก็ไม่ได้ใส่เซตใหม่แต่อย่างใดเนาะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคอยไปบิวกันเอาเองนะฮะก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรเท่าไหร่เราไปดูกันที่พรสวรรค์ของตัวละคร Gorou กันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่พรสวรรค์การโจมตีปกติกันก่อนเลยฮะก็สำหรับการโจมตีปกติเนี่ยตัวละคร Gorou ก็จะทำการยิงธนูต่อเนื่องมากที่สุดสี่ครั้งด้วยกันนะฮะผมคิดว่าน่าจะ ทั่วๆไปของตัวละครธนูเนาะเมื่อเล็งโจมตีชาร์จเต็มขั้นเนี่ยก็จะยิงออกไปเป็นความเสียหายหิน แล้วก็ action action การพุ่งโจมตีผมคิดว่าน่าจะเหมือนกับตัวละครธนูทั่วๆไปเลยน่าจะไม่มีอะไรพิเศษนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่สกิล E ดีกว่าผมคิดว่าสกิลนี้แหละที่เป็นไฮไลท์ของตัวละคร Gorou นะฮะก็สกิล E เนี่ยเมื่อเรากดแล้วเนี่ย Gorou จะสร้างความเสียหายวงกว้างเป็นธาตุหินหนึ่งครั้งเนาะและเขาก็จะสร้างธงผมเรียกว่าการปักธงแล้วกันนะการปักธงเนี่ยก็จะมีวงกลมคล้ายๆกับวง Albedo ฮะเป็นวงใหญ่ๆเนาะเมื่อตัวละครที่อยู่ในวงนี้เนี่ยจะได้ buff ตามจำนวนทีมที่มีธาตุหินอยู่ในทีมอย่างเช่นเรามีธาตุหินหนึ่งตัวเราก็จะได้ buff พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะถ้าเกิดว่ามีธาตุหินสองตัวเราจะได้รับพลังต้านทานการหยุดชะงักเพิ่มขึ้นแล้วก็ใครมีสามตัวเนี่ยก็จะได้โบหินเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะก็คือจะไม่เสียนะคือจะได้ครบเลยใครมีสามตัวก็จะได้พลังป้องกันด้วยหยุดชะงักด้วยแล้วก็โบหินด้วยเรียกได้ว่าค่อนข้างโกงแล้วก็โหดกันโหดมากๆเลยนะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูเปอร์เซ็นต์กันดีกว่าฮะเปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยเพิ่มถึง สามร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเกิดว่าใครอัพเต็มไปเลเวลสิบสามเนี่ยผมคิดว่าอาจจะได้พลังป้องกันถึงสี่ร้อยกว่านะซึ่งพลังป้องกันสี่ร้อยกว่าเนี่ยคือเพิ่มมาตรงๆเลยเพิ่มมาเยอะมากโดยเฉพาะตัวละครที่เน้นพลังป้องกันอย่างเช่นโนเอลฮิโตะหรือว่าจะเป็นเอ่อ Gorou เองก็ได้หรือจะเป็น Albedo เองก็น่าจะได้ damage ที่มากขึ้นจากการ buff พลังป้องกันตรงนี้นะฮะแล้วก็ยังมีต้านทานการหยุดชะงักด้วยแถมยังมีโบเสียหายหินถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากๆเลยนะเสียหายหิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วก็สกิลนี้เนี่ยระยะเวลาต่อเนื่องอยู่ที่ สิบ วินาที cooldown สิบ วินาทีฮะหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวละคร Gorou เนี่ยจะสามารถปักธงไอ้ปักวงนี้เนี่ยตลอดเวลาได้เลยฮะคือปักปุ๊บ cooldown หมดปุ๊บปักต่อเลยหมายความว่าเราจะมี buff พลังป้องกันเอ่อเสียหายหินแล้วก็หยุดชะงักตลอดเวลานะฮะที่เรามีสกิลของตัวละครโกโรหรือว่าอยู่ใน area หรืออยู่ใน field วงกลมของตัวละคร Gorou เนี่ยถือว่าเจ๋วมากๆเลยฮะสำหรับสกิล E เนาะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่สกิล Ulti กันบ้างฮะสกิล Ulti เนี่ยก็จะคล้ายๆกับสกิล E เมื่อกี้ฮะก็คือเมื่อเรากดแล้วเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายหินเป็นวงกว้างเลยแล้วก็จะทำการเรียกเจ้าหมาน้อยตัวนี้ขึ้นมาฮะหมาน้อยตัวนี้เนี่ยเขาก็จะลอยตามเราฮะเอฟเฟกต์ก็จะมีวงกลมเหมือนกันเอฟเฟกต์ของอันนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับสกิล E เลยฮะต่างกันที่ว่าหนึ่งคือสกิล E เนี่ยมันเคลื่อนที่ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าสกิล Ulti เมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนกับสกิล E เลยแต่ว่าข้อดีคือมันจะติดตามตัวเราฮะไม่ว่าจะวิ่งไปตรงไหนก็ตามเนี่ยเราก็จะได้ buff ตลอดซึ่ง buff ได้เท่าไหร่ buff เนี่ยจะได้เหมือนกันกับสกิล E เลยมีหินหนึ่งตัวได้พลังป้องกันสองตัวได้หยุดชะงักสามตัวได้โบหินแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากันกับสกิล E เลยแต่ว่าข้อดีคือมันจะติดตัวเรานั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีข้อดีเพิ่มขึ้นมาอีกฮะก็คือมันจะสร้างความเสียหายหินออกมา ทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาทีทำ damage เพิ่มเสริมให้กับเราด้วยนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยมันจะทำปริยธาตุก็คือดูดเสี้ยวจากการปริยธาตุอย่างเช่นเราแปะไฟไว้เราใส่หินเข้าไปก็จะตกผลึกเป็นสีเออเป็นธาตุไฟเนาะเจ้าตัวละครนี้เนี่ยเมื่อกด ulti เนี่ยมันก็จะดูดเข้ามาฮะก็คือเราไม่ต้องวิ่งมาเก็บผลึกเองมันจะดูดผลึกเข้ามาให้เราทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินั่นเองฮะเราก็จะมีผลึกใช้ตลอดทำให้ตัวละครนี้เนี่ยมีโล่ตลอดเรียกได้ว่า buff ทีมด้วย buff หยุดชะงักด้วยแถมให้โล่อีกต่างหากสำหรับสกิล ulti เนาะเราไปดูกันที่เปอร์เซ็นต์สกิลกันบ้างฮะเปอร์เซ็นต์สกิลเนี่ยความเสียหายสกิล ulti เนี่ยเขาจะขึ้นกับพลังป้องกันนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันนั่นเองเนาะแล้วก็ไอ้เจ้าคริสตัลระเบิดออกมาทุกๆ หนึ่งจุดห้า วิเนี่ยก็จะเท่ากับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันนั่นเองนะฮะแล้วก็ระยะเวลาต่อเนื่องอยู่ที่ เก้า วินาที cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาที ซึ่ง cooldown สกิลนี้เนี่ยค่อนข้างจะนานเพราะว่าสกิลนี้ค่อนข้างจะโกงนะเพราะว่าหนึ่งคือติดตัวด้วยได้ damage แถมด้วยแล้ว buff เหมือนสกิล E อีกแถมมีดูดผลึกอีกคือค่อนข้างจะ โอ พี มากๆนะถ้าเกิดว่ามัน cooldown เออเร็วเนี่ยก็ cooldown นานหน่อยแล้วก็เก็บพลังธาตุถึง แปดสิบ ซึ่งนานมากๆฮะแปดสิบ ในธาตุหินเนี่ยคือค่อนข้างนานเนาะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับสกิลปกติแล้วก็สกิล E สกิล Q หรือสกิล ulti ของตัวละครโกโรเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่สกิลพื้นฐานของตัวละครโกโรกันบ้างนะฮะก็สำหรับสกิลพื้นฐานของตัวละครโกโรเนาะก็ภายใน สิบสอง วินาทีหลังจากเราใช้สกิล ulti นะฮะ หลังจากเราใช้สกิล ulti เนี่ย สิบสอง วินาที พลังป้องกันของตัวละครทั้งหมดในทีมที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าใจง่ายเลยฮะ กด ulti ปุ๊บ เราก็จะได้ป้องกันเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เรียกได้ว่าค่อนข้างจะ buff เข้าไปอีกนะ ปกติก็ buff อยู่แล้ว แล้วก็ buff เพิ่มเข้าไปอีกฮะ เมื่อกด ulti นะฮะสำหรับพรสวรรค์แรก แล้วก็ต่อมาเป็นพรสวรรค์อันที่สองนั่นเองนะฮะ พรสวรรค์อันที่สองเนี่ยจะเป็นพรสวรรค์ที่ทำให้ตัวละครโกโรเนี่ยสามารถจะเสริม damage ให้กับทีมได้นะฮะ ก็คือเมื่อเราสร้างความเสียหายเนี่ยเราจะได้สกิล E นะฮะเพิ่มขึ้น หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน ก็คือสกิล E ของโกโรเนี่ยจะ damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันนั่นเอง แล้วก็สกิล ulti ฮะไอตรงที่มันเป็นเอ่อเม็ดระเบิดทุก หนึ่งจุดห้า วิอะฮะ มันก็จะแรงขึ้น สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันนั่นเอง เรียกได้ว่าพรสวรรค์นี้เนี่ยจะเป็นพรสวรรค์ที่เสริม damage ให้กับโกโร เพราะฉะนั้นตัวละครโกโรเนี่ยก็อาจจะไม่เบา อาจจะ damage สักหมื่นสองหมื่นจะได้ไหมก็เดี๋ยวต้องไปลองดูนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะพอทำ damage เสริมได้ด้วย buff ได้ด้วยนะฮะ ค่อนข้างจะแจ๋วเลยนะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ เรียกได้ว่าและใครหลายคนน่าจะชอบพรสวรรค์นี้แหละ ก็คือแสดงตำแหน่งของพิเศษเฉพาะในอินาซึมะใน minimap นะฮะ เรียกได้ว่าหลายๆคนน่าจะชอบพรสวรรค์นี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูกลุ่มดาวของตัวละครโกโรกันบ้างนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็สำหรับกลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยผมจะอธิบายเข้าใจง่ายเนาะ ก็หลังจากที่ตัวละครที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ ก็คือนอกจากตัวละครโกโรเนาะ เป็นตัวละครอื่นที่ไม่ใช่โกโรนะฮะ ทำความเสียหายแก่ศัตรู ย้ำว่าต้องเป็นความเสียหายหินเท่านั้นนะแก่ศัตรู แล้วเวลา cooldown ของสกิล E ของโกโรเนี่ยจะลดลง สอง วินาทีนั่นเองนะฮะ เรียกว่าเป็นการลด cooldown แต่ว่าผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเนาะ เพราะว่า cooldown เนี่ยมัน สิบ สิบ อยู่แล้ว ยังไงก็วนทันอยู่แล้วนะฮะ สำหรับ ซี หนึ่ง ต่อไปเป็น ซี สอง นะ ซี สอง นี่ก็คล้ายๆกับ ซี หนึ่ง เลย แต่ว่า ซี หนึ่ง เนี่ยมันจะเอ่อลดระยะเวลา cooldown ลงไปใช่ไหมสองวินาที แต่ว่า ซี สอง เนี่ยจะทำการเพิ่มระยะเวลา skill นานขึ้นนะฮะสามวินาที เรียกได้ว่า skill แรกลด ซี สอง คือเพิ่มขึ้น ให้มันอยู่นานขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ก็แล้วแต่ผมว่าอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะหนึ่งกับสองเนี่ยมันแค่ ลดเร็วกับอยู่นาน แต่ปกติเนี่ยมันก็อยู่ตลอดอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ ซี สาม ค่อนข้างจำเป็นนะ เพิ่มเลเวล skill E นะฮะ เราจะได้ buff ได้แรงขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็ ซี สี่ นี่ก็ god เหมือนกันฮะ ซี สี่ เนี่ยเราจะได้ทุกๆ หนึ่งจุดห้า วิเนี่ยเราจะทำการฟื้นฟูให้แก่ตัวละครในทีม โดยจะคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของโกโรเองนะฮะ เมื่อกด ulti เนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์อันนี้เนาะ แล้วก็เก็บทุก หนึ่งจุดห้า วิเนี่ยมันจะได้ heal นะฮะ ซึ่ง heal เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันผมมองว่าอาจจะไม่ได้เยอะมาก ถ้าเกิดตีว่าโกโรมีพลังป้องกันประมาณ สามพัน สองพัน เนี่ย อาจจะ heal ทีนึงประมาณ สองสามพัน ละมั้งนะ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ผมว่ามี heal ติดบ้างก็ถือว่าไม่แย่ใน ซี สี่ นะฮะ แล้วก็ ซี ห้า ก็คือ buff skill ulti ขึ้น สาม เวลนั่นเอง แล้วก็ ซี หก ผมบอกเลยว่า ซี หก เนี่ยปีศาจฮะ เพราะอะไรนั่นเอง ซี หก เนี่ยมันจะทำให้ skill buff ของตัวละครโกโรจากที่ buff โกงอยู่แล้วมันคือโกงเข้าไปอีกฮะ มันโกงยังไงนะฮะ เมื่อเราใช้ skill buff เนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill E skill ulti ก็ตามนะฮะ จะเพิ่มความแรง cri ของความเสียหายหินแรงขึ้น ของตัวละครทั้งหมดในทีมเนี่ยบริเวณใกล้เคียง ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามี หนึ่งหินมันจะเพิ่ม skill แรก skill แรกทำอะไรได้ฮะ skill แรกก็คือพลังป้องกันใช่ไหม จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็คือทบไปจากเดิม และก็สองคือเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการต้านทานการหยุดชะงัก แล้วก็สี่นะฮะ คือโบนัสเสียหายหินนั่นเอง อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน คือโคตรเยอะเลยฮะ เยอะมากๆฮะ จากตอนแรก buff โกงอยู่แล้ว มันก็คือการ buff ทับเข้าไปอีกฮะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะเล่นทีมหินเนี่ย ผมแนะนำที่ ซี หก เลยนะ เพราะว่าโกโรเนี่ย buff ค่อนข้างจะเยอะเลยฮะ ก็คร่าวๆ skill ของตัวละครโกโรเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นตัวละครโกโรกันดีกว่าฮะ ว่าเวลาเล่นทดลองเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราลองดูกันเลยดีกว่าฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดีกว่าฮะว่าโกโรจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็คือวงของ skill โกโรนั่นเองเนาะนี่ฮะ วงค่อนข้างจะกว้างนะ วงก็ผมว่าพอๆกับ Albedo เลยนะฮะ นี่ฮะ อ่ะ พอๆกับ Albedo นะ วง Albedo เนี่ยอาจจะกว้างกว่านิดหน่อย แต่ว่าวงโกโรเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะฮะ ก็สามารถวางได้อย่างสบายๆเลยนะฮะ ภายในวงเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะ เราจะได้ buff มากยิ่งขึ้นนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดดู อ่า stat สักนิดนึงฮะ พลังโจม เอ่อ พลังป้องกันของ Albedo ผมเนี่ยก็จะเพิ่มมา ตอนแรกผมมีแค่ พันเจ็ดร้อย ก็จะเพิ่มมานะฮะ นี่คือถือว่าค่อนข้างจะดีมากเลย ผมมีหินสามตัวเนาะ แล้วก็จะได้โบนัสเสียหายหินเพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะเยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองเล่นจริงๆกันดีกว่าฮะ ว่าจะเสริม damage ได้แรงขนาดไหนเนาะ ลองลุยกันเลยฮะ วางไปฮะ Gorou อันนี้ก็เป็น skill ulti ของตัวละคร Gorou นะสังเกตว่ามันก็จะมี buff บนหัวเราแบบนี้ฮะ นี่ฮะ มันก็จะติด buff ตลอดเวลาเลยนะฮะ ประมาณนี้ฮะ ให้สังเกตตรงเออคล้ายกับเอออุ้มเท้าหมานะ ก็คือมี สาม จุดเนี่ยแปลว่าเราใช้ สาม stack อยู่ณปัจจุบันนะฮะ อันนี้ก็สามารถสังเกตได้เนาะ ง่ายๆเลยนะฮะ เมื่อเรากด skill ulti เสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยวาง skill E เนาะ เพราะว่า skill E เนี่ยจะวางไม่ได้เมื่อกด ulti อยู่นะฮะ นี่ฮะ มันก็ขึ้นบอกเนาะว่าเราได้ buff อยู่ พอเราออก พอเราเข้าวงปุ๊บ เราก็จะได้ buff พอออกวงก็จะไม่ได้ buff อ่า มีสัญลักษณ์บอกเราด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆวันนี้เนาะสำหรับ skill ตัวละคร Gorou อ่ะ เดี๋ยวผมลองจัดการ monster ดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราลองกับศัตรูที่มันยังไม่มีโล่กันบ้างดีกว่าฮะ ว่ามันจะเป็นประมาณไหน อึ๊บ วางก่อน อึ๊บ อีกตัวหนึ่งน่าจะยังไม่ตายเลยฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพยายามกด ulti Gorou อีกครั้งหนึ่งให้ได้เนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะ วางไปก่อน อึ๊บ วางไปก่อน อ่ะ ulti Gorou มาแล้วนะฮะ อ่ะ ผมจะลองกด ulti Gorou เนาะ อึ๊บ นี่ฮะ มันก็จะพอมี damage บ้างเนาะ นี่ฮะ ประมาณนี้ นี่ก็เรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะสำหรับตัวละคร Gorou เนาะ ก็เดี๋ยวผมว่าเราไปสรุปช่วงท้ายอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับพรีวิวสั้นๆเล็กๆของตัวละคร Gorou นะฮะ ก็เรียกได้ว่าผมหยิบเอาสกง skill เนี่ยมาให้ดูแล้วก็ให้ได้ชมกัน เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าใครอยากจะได้ Gorou หรือเปล่า skill Gorou มาทำอะไรได้บ้างเนาะ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปคร่าวๆอีกสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็สำหรับตัวละคร Gorou เนี่ยเป็นตัวละครธาตุหินที่เอามา buff สำหรับทีมหินโดยเฉพาะเลยนะฮะ ซึ่งเราต้องเล่นทีมหินเนี่ยทั้งหมด สาม ตัวละครด้วยกันนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะนับ Gorou ด้วย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเล่น Albedo จงหลี่แล้วก็ Gorou เองมันก็นับ สาม ตัวละครนะฮะ คือได้ buff เต็ม เพราะนั้นอย่างน้อยเนี่ยเราเล่น สาม ตัวละครแล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็นตัวละครธาตุก็สามารถเล่นได้เองนะ โดยตัวละคร Gorou เนี่ยก็จะทำการ buff จาก skill E ซึ่งเขาจะ buff โดยที่ หนึ่ง หินเนี่ยเราจะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สอง หินได้ต้านทานการหยุดชะงัก สาม หินจะได้โบนัสธาตุหินเนาะ แล้วก็ skill ulti เนี่ยก็จะเหมือนกับ skill buff ของ skill E ของตัวละคร Gorou เลย เพียงแต่ว่าเราจะได้การดูดซับเอ่อผลึกทุกๆ หนึ่งจุดห้า วิ รวมไปถึง damage แถมทุก หนึ่งจุดห้า วิด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือเป็น damage แถมขึ้นมาของ Gorou แล้วก็จะติด buff ติดตัวตลอดเวลา ซึ่ง buff ของ Gorou เนี่ยค่อนข้างอยู่นานอยู่แล้ว แล้วก็จะอยู่ตลอดเวลาด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าจะ buff มันจะไม่ต่อเนื่องเนาะ แล้วก็กลุ่มดาวของตัวละคร Gorou เนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างจะดีมากเลยใน ซี หก นะฮะ ซี หก เนี่ยสามารถจะ buff เพิ่มขึ้นอีก ป้องกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็เออหยุดชะงักมากยิ่งขึ้นแล้วก็โบหินมากยิ่งขึ้น
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
เรียกได้ว่า damage หินเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยแล้วก็
あの頃とはもう違う。
ซี สี่ Gorou จะ heal ได้ แต่ผมคิดว่าอาจจะ heal ไม่แรงเท่าไหร่นะฮะ
旧友とまた。
อันนี้ก็ต้องลอง test อีกทีนึงตอนที่ตัวละครเข้าเนาะ แล้วก็ ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยผมว่าอาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าวน skill มันค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้ว แล้วก็ ซี สาม เนี่ยจะทำให้เรา buff ได้แรงขึ้น เพราะว่า skill ของสกิล E เนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับตัวละคร Gorou เนาะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปเล่นเองเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Hangout นะฮะกิจกรรม Hangout แล้วเข้าไปที่ตัวละคร Gorou แล้วก็เล่นไปเส้นทางที่ผมบอกเนาะ เพื่อนๆก็จะได้เล่นตัวละคร Gorou นะฮะ แล้วก็สามารถเล่นซ้ำได้นะ เพื่อนๆสามารถเล่นซ้ำได้ อ่านตัวละครซ้ำได้ เอา Gorou ไปเล่นซ้ำได้ ตีฟาทุยซ้ำได้ จนกว่าเพื่อนจะพอใจเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับการพรีวิวตัวละคร Gorou แค่นี้แล้วกันเนาะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย ใครที่มีคำถามอะไรสงสัยก็สอบถามเอาไว้ได้ในใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ยังไงคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย
あの